สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพากันไปงมหอยทรายนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวตามไปดูนะครับ ว่าจะไปที่ไหน จะไปที่บึงครับ บึงล่างครับที่บ้านเราอำเภอบึงสามพันนะครับ ไปครับ สนุกมากครับบาย ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ นี่ครับ บึงครับ บึงล่างครับ
ฝั่งนั้นแหละที่พอดีประดาพาไปงม
เดี๋ยว
มีแต่หอยเชอรี่
นี่ครับทีมงานที่จะมุเอย <laughs> ที่จะงมหอยนะครับ ไม่รู้จะลงกันหรือเปล่าครับดูนั่งครับ นะครับพนักงาน ถ้าจะไปตรงนู้นก็ได้นะครับ ตรงนู้นแบบว่าดูดีกว่านี่ งมง่ายกว่า
ตรงไหนครับ
หลังตลาดครับ ไปไหมครับจะพาไป แก้ว เดี๋ยวลงนี่เหรอ
โอ้ยน้ำหลังตลาดเขียว
เอาลงเอาไปโดดเลย
ไปแกกินน้ำไปที่ไหนแล้วกัน
กินน้ำก่อน นี่ครับบึงครับ ใหญ่มากครับ เดี๋ยวเราจะไปดูครับหอยเป็นยังไง
เอาก็ให้คนที่จะลงก่อนกินไง เอา
ไม่ลงก็กลับบ้านนะครับไม่เป็นไร
อ่านี่
แก้วลงดิ
เดี๋ยวไปดูนะครับว่า หอยทรายเป็นยังไงผมก็ไม่เคยเห็นหรอกไป
แต่นุชมันงมแถวนี้แหละมันได้เยอะ ชัด
นี่ก็ลงน้ำมาแล้วนะครับ
เอา ล่วงไปซะแล้วอ่ะ
ไหนดูดิเป็นไงหอยทราย
ตัวใหญ่นะ แม่จกดินเลย แต่หนูจกดินให้
ไป โดดดิ โดดดิเฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่
ตรงนี้น้ำตื้นมันเจ็บ
ก็วิ่งแล้วก็โดดยกขาเลยดิโอ้โหยกไม่ขึ้นเลยไงเร็วเร็ว
เฮ้ย
ไปเร็ว เดี๋ยวเราจะไปแข่งไปนะครับ มาครับ เอาเร็วเร็ว
เป็นหอยตายหรือยังไงวะ
เราก็ได้มาแล้วครับหอยขมหอยกาบนะครับ
แม่คะ
นะครับ
อยู่ไหนวะ เออตรงแบบนี้
หอยขม ตัวยังใหญ่เลยครับ
มาเร็ว
โอ้โหตัวใหญ่มากครับหอยขม ไปแล้วครับกลับบ้านดีกว่าคลิปก็จบเพียงแค่นี้ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ เอายังไปโอ้โหน่าเกลียดมากครับ1 2 3ไป โอ้โห ท่าสวยมากเลยนะครับ
น้ำมันน้อย
ใช่ป่ะไปไหนเดีย
ตรงนู้นน่ะ
ไปไหนอะ
ตรงนู้นน่ะเนี่ย
โอ้โห
ตรงฝายก็เคยไปกันอ่ะ
มันไกลเปล่าลึกเปล่า
ไม่ลึกไปได้
น่ากลัวเปล่า เล่นนะ
แม่ แม่
ไปเดี๋ยวเราย้ายที่นะครับ
เดี๋ยวหาก่อนสักแป๊บ นะ